สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคน โชคมานกันมาเนาะพี่น้องเมื่อคืนลาวพัฒนาออก บนก็ออกสาม เก้าศูนย์ เลขล่างก็ออกศูนย์สาม ของแอดมึก ไปตัดศูนย์ออกเนาะพี่น้องศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างเลยตัดตัวใดออกตัวนั้น ตัดศูนย์ออก จับคู่ว่าเขา ส่วนเลขวิ่งเข่าเก้าให้เน้นที่เก้า เก้ากับเจ็ดเน้นที่เก้าเข่าเก้าส่วนตัวเน้นจับคู่ก็ให้เน้นติดเก้าบ่เข่าพี่น้อง เก้าศูนย์มานับกัน เก้ากับศูนย์มานับกันไปไปตัดศูนย์ออก เด็กในตารางนี่เขามานับกัน สามงวดติดแล้วเนาะพี่น้องงวด งวดสามสองงวดสามสองกับมานับกัน งวด เจ็ดแปดกับมาน้ำกัน เมื่อคืนนี่ก็เก้าศูนย์กับมาน้ำกันอีก มาตัดศูนย์ออก มาตัดศูนย์ออกเลยบ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะเข่าตะเลขวิ่งเลขวิ่งให้เน้นที่เก้าเข่าเก้า เอามาตามกันต่อพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบหก วันพุธที่ยี่สิบหก ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิน
ยังไม่อยู่เรียน
เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า
แต่แล้ว
เจ็ด
เดี๋ยวมัน
แปดเลขติดเลขวินนะพี่น้อง เลขติดเลขวินเก้า ศูนย์ สองสาม
สีแดง
สี่ห้า จับคู่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม
ถึงตัวโดน
แปดสาม วิ่งลูดบนล่าง บนล่างวิ่งลูด สามกับห้า ส่วนตัวเน้นให้เน้นที่สาม บนล่างไปกลับได้พี่น้อง ส่วนตัวเน้นก็ให้เน้นติดสาม แปดสามตัวกันตัวร่อง เน้นติดสามเหมือนกันละพี่น้อง แต่แปดสามเป็นตัวกันตัวร่อง ตัวเน้นแขนแขนกระคักนี่คือ ห้าสาม สี่สามเจ็ดสามนะพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนา วันพุธ ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหก ส่วนเลขติดเลขวิน เก้าศูนย์สองสามสี่ห้าเจ็ดแปด มาแอดจับให้ก็จับออกในตารางเลยพี่น้อง สี่แปดแปดสี่สี่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วแต่สิจับออกนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มัก มามักแอดจับให้ ส่วนจับคู่ก็มีห้าสองห้าสามห้าเจ็ด สี่สองสี่สาม สี่เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสาม เน้นในสามคู่ก็คือห้าสามสี่สาม เจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดคัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง แนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกขอให้สุขๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม